ตรงนี้คืออ่าสะพาน เขาเรียกสะพานสะพานปูชักนะครับ ก่อนหน้านี้ตรงนี้เขาจะเอาปูมาแขวนไว้ เนี่ย เวลาสายเขาจะมีปูมาแขวนไว้ตรงนี้เวลาใครจะซื้อเขาก็จะดึงปูขึ้นมาแล้วตรงนี้สะพานนี้ก็จะเป็นลักษณะ ลักษณะแบบว่า เส้นทางเชื่อมให้ชาวบ้านเชื่อมไปเชื่อมมานะครับ นี่ นี่นี่นี่ไงนี่ไงนี่ไง อ่าถุงปูนี่นี่นี่เห็นไหมนี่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 เห็นปะ นี่คือถุงปูชักนะครับนี่ เขาจะเอาปูมาแขวนห้อยไว้ตรงนี้นี่ นะนี่นี่นี่ นี่ สวัสดีครับกับกายอัพทูมี Channel เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนมาเที่ยวที่ตลาดปูชัก ชะอำกันนะครับนี่จริงๆแล้วเราเคยพามาแล้วครั้งหนึ่งนะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะพามาเดินตลาดปูชักกันนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าที่ตลาดปูชักแห่งนี้เข้ามายากไหมแล้วก็ มีอะไรให้เราขายบ้างตอนเช้าๆนะครับ เนี่ยเราเข้ามาแล้วเราก็เดิน จอดรถไว้ด้านนอกนะแล้วเราก็เดินเข้ามา ตามทาง ทางปูนเดินมาเรื่อยๆ นะฮะ
เราจะเดินตามมาขายเลย แล้วพอถ้าเจอมันเจอ
อืม ถ้าเกิดว่าใครจะมาเที่ยวเอ่อเดินเที่ยวตลาดปูชักนะครับ ถ้าเกิดว่าใครจะมาเดินเที่ยวตลาดปูชักนะครับก็จะมาได้สักประมาณเอ่อแปดโมงเก้าโมง ร้านก็จะเริ่มอ่า มาแล้วนะฮะพ่อค้าแม่ค้าก็จะเริ่มมี แบบว่ามันมาขายของแล้วนะครับแต่ที่เรามานี่ยังมาเช้าไปนิดนึงมาตั้งแต่เจ็ดโมง
อันนี้ไลฟ์สดเหรอ
<laughs> เปล่า นี่ร้านค้าก็เริ่มมากันแล้วนะครับนี่ ดุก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 เลย อืม อืม อ่านี่ตรงนี้เป็นธนาคารปูม้า อ๋อที่ว่าเขาบอกว่าเวลาปูม้ามีไข่ แล้วเขาก็จะเอามา เพาะปล่อยให้แบบว่าเขาไข่ก่อนแล้วค่อยปล่อยตัวแม่ไป อืม นี่ไงโครงการ อ่า อันนี้โครงการดีๆ ชุมชนเข้มแข็งเนี่ย พิทักษ์ทะเล เดี๋ยวเราลงไปดูได้ไหมอะ เราขอลงไปดูก่อน นี้มีอะไรหรอ มีไหมอะ นี่ไงเห็นน้องเขาดูดูอยู่ อ๋อ นี่ไง นี่ไง อืม
พี่รู้จักปูตัวนี้ไหมคือปูเล
อืม อ๋อ นี่ปูเลเหรอ
อุ้ยมีไกด์ด้วย
อืม อันนี้มันมีไข่เหรอ
อืมไม่มีตัวผู้ไม่มีไข่แล้วแหละ
อ๋อตัวนี้ตัวผู้เหรอ
มีไกด์ด้วยอ่ะต้องพูดแล้วอ่ะหืม
<laughs>
อันนี้จะแบบ
พาเที่ยว
อืม
โอ้นี่นี่มีจริงด้วยเนี่ยนี่ไง
อ๋อตัวนี้
อันนี้เดี๋ยว
ตัวนี้อ๋อ ตัวนี้มีไข่เหรออ๋
เดี๋ยวออกเดี๋ยวออกอันนี้คือลูกปูม้าอันนี้ลูกปูม้า
อ อืม
นี่คือมาอืมต้องพูดเหรอ แล้วเนี่ยนี่ปลาเฉยๆปลา
ปลาอะไรวะ
ปลาอะไรวะ
ปลาปลาอะไรวะ
ชื่อแปลก
อ๋ออัน
บอก
อันนี้ชื่อปลาอะไรวะเหรอ
ก็บอก
อ๋อ ปลากระบอกลูก
โอ้ รู้จริงเนาะเก่งจังเลยเหรอช่างพูดอะ
ชื่อปลา ชื่อปลา
น่ารักอะ
ชื่อปลาอะไรวะ
หายอะ ตามตามเด็กน้อยไปลูก
อืมน่ารักดี
หาย มีอะไรเหลือหมดแล้วอ่ะมันไม่ใช่ช่วงมันหรอก
มีเท่านี้เหรอครับ หมดแล้วเหรอลูก อ๋อ
ตอนนั้นที่ไหนก็มีแบบนี้ ยูทูบ เอานะเอาใหม่นะลูกนะ เอาตรงนี้นะลูกนะเริ่มต้นใหม่นะลูกแนะนำเหมือนเมื่อกี้นะเป็นพิธีกรเลย
อืม
ปักทุ่งแสงตะวันเลยอ่ะเอาเลยลูกเริ่มต้นอ่ะไป
อ่ะอ่ะ อันนี้ปูอะไรครับ
ปู ปูดำ
อ๋อ ปูดำเหรอลูก
มันจะเป็นแบบนี้ตัวสีขาวมันก็เป็นสองตัว
อ๋อ
ภูเขามันก็เป็นภูเขาปูดำก็คือปูดำ
อ๋อ ปูขาวก็คือปูขาว ปูดำก็คือปูดำ เข้าใจง่าย โอเคลูก แล้ว
อันนี้ไม่มีอะไรเลย
แล้ว แล้ว แล้วถ้าเกิดว่าปูดำเนี่ยก็เกิดลอกคราบจะตัวใหญ่แค่ไหน
อ่าประมาณนี้เลย
ตัวใหญ่ขนาดนั้นเลย
อ่ะพอ
โอเค
เอาที่ไหนอ่ะ
ไปแล้ว น่ารักเชียว
น่ารักเลย
ตรงบริเวณนี้นะครับ เขาก็จะเรียกว่าชุมชนสะพานหินนะครับ แล้วก็เป็นชุมชนที่แบบว่าเป็นชุมชนชาวประมงอ่ะ นะฮะ และจุดเด่นจุดไฮไลท์ของที่นี่ก็คือ อ่า สะพานชัก สะพานปูชัก เดี๋ยวเราจะให้ไปดูกันนะครับ ว่าสะพานปูชักเป็นยังไงนะฮะ นี่นี่ดูนี่นี่มีมีอาเฮียมาว่ายน้ำมาทักทายด้วย นี่ โอ้โห โอ้แม่เจ้า แม่เจ้า แม่เจ้า เห็นไหมเห็นไหมนี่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  เอ้ยเว้ย แหม ดำน้ำไปแล้ว ตรงนี้คืออ่าสะพาน เขาเรียกสะพานสะพานปูชักนะครับ ก่อนหน้านี้ตรงนี้เขาจะเอาปูมาแขวนไว้ เนี่ย เวลาสายเขาจะเอามีปูมาแขวนไว้ตรงนี้เวลาใครจะซื้อเขาก็จะดึงปูขึ้นมาแล้วตรงนี้สะพานนี้ก็จะเป็นลักษณะ ลักษณะแบบว่า เส้นทางเชื่อมให้ชาวบ้านเชื่อมไปเชื่อมมานะครับ นี่ นี่นี่นี่ไงนี่ไงนี่ไง อ่าถุงปูนี่นี่นี่เห็นไหมนี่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 เห็นปะ นี่คือถุงปูชักนะครับนี่ เขาจะเอาปูมาแขวนห้อยไว้ตรงนี้นี่ นะนี่นี่นี่ นี่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้แบบสดๆก็ดึงขึ้นมา
ข้ามเลยราคาปูม้า
นี่นะฮะเดี๋ยวเราไปเดินดู
ไม่เคยข้าม
ตรงด้านนู้นกัน
นี่ไงนี่อยู่เนี่ยถูกถูกด้วย
ใช่ใช่ ใช่นี่แหละ
มองเห็นไหม
นี่อ่ะเนี่ยนี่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 
วิวตรงนี้สวยอะเหมือนกระบี่เหมือนอะไรพี่เนี่ย
เออนี่
เนี่ยเหมือน
วิวสวยวิวสวยตรงนี้วิวสวย
เขากระดาบน้ำ
นี่นี่คือร้าน
พี่ตอนเนี้ย
ร้านทอดมัน
เขาทำใหม่ทุกวันเลยเหรอ
เพราะว่าอยากให้พี่เอาไปค้างค้างคืนไง
อืม
แต่ว่าทอดให้ด้วยใช่ไหม
นี่คือร้านทอดมัน
มันเพิ่งจะเจ็ดโมงสี่สิบอีกอะ
ใช่
ก็ต้องรออีกเท่าไหร่อ่ะ
เดี๋ยว
ชั่วโมงกว่า
อ้าว
มัน
พี่ให้หนูทอดเลยไหม
ทอดเลยครับ
หนูว่านึกว่าพี่หนังพี่ผู้หญิงนั้นหนูก็เลยขายให้เขาแล้วสองโลพี่ทอดเลยนะ
ครับ
อ๋อ
สี่ชิ้นร้อย
แต่ร้านนี้คือเขาขายเขาขายเป็นกิโลแบบนี้นะครับ แล้วแต่เลยว่า เราจะให้เขาทอดให้ก็ได้หรือจะซื้อซื้อเป็นถุงๆเดี๋ยวแม่ค้าเขาจะให้เราลองชิมดูนะฮะ
ก็พี่ไปท่ายางมาก็เลยแวะมาอ๋อ
ปกตินี่คือทอดขายหรือแบบเวลาซื้อซื้อแล้วค่อยทอดให้
ส่วนมากหนูจะทอดเป็นชุดๆแต่ส่วนมากจะขายจะเป็นโลส่วน
อ๋อขายเป็นโลแล้วก็ทอดให้อย่างนี้ใช่ไหมครับ
แต่ว่าเสาร์อาทิตย์เหมือนจะทอดรอไว้เลยใช่ไหมครับ
เสาร์ที่จะไม่ทันพี่เพราะ
อืม
เพราะเลย
อืม
ว่าเราจะมีบัตรคิวไว้ให้
อ๋อมีบัตรคิวด้วยเขามีบัตรคิวให้ด้วยนะครับนี่
เสาร์อาทิตย์แล้วก็นักขัตฤกษ์ ก็จะทอดรอไว้เลยอย่างละโลโลโล
ใช่ใช่ใช่
โอเคครับขอบคุณครับ
แม่ค้าเขาก็จิ้มได้พอดีนะไม้ละเก้าชิ้นพอดี
เออ <laughs>
ได้ประมาณสามจุดหกชิ้นเก้าสามเก้าสี่สาม
เดี๋ยว
ก็คือพี่ก็คือเราก็ต้องเราก็ต้องไล่ไล่
ไปเลย
รอ
ลง
รอขออนุญาตถอดหน้ากากนิดนึงนะฮะนี่
แต่เวลามันใส่ มันใส่กล่องมันจะสวยพี่
ลองชิมดู
ได้อะไรเก้าชิ้น
อืมนุ่มนะแต่ร้อน
อืมเป๊ะเลยดูเดี๋ยวเขาใส่กล่องพอดีเป๊ะ
อืม
มืออาชีพ
อืมมืออาชีพโลหนึ่งเขาบอกว่าปั้นได้พอดีเลยอ่ะ
เก้าสี่สามหกสามหกชิ้น
ไหนพี่
เนี่ย
อืม อร่อย
อร่อยไหมคะพี่
อร่อยครับร้อน แล้วนี่ก็เป็นบรรยากาศของชุมชนสะพานหินนะครับก็คือเป็นถือว่าเป็นจุดท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่งของอำอ่าตรงชะอำ นะครับ สำหรับคนที่ชอบแบบว่ามาทานพวกอาหารทะเลสดๆนะครับ มาซื้อพวกกุ้งหอยปูปลานะฮะ แล้วก็ไฮไลท์ของเขาก็คือที่อยู่ด้านหลังก็คือเอ่อตรงนู้นสีเหลืองๆนู่นน่ะนู่นนู่นนู่นก็คือสะพานปูชักนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ที่เขาดังมากๆก็คือเอ่อเวลาเราจะมาซื้อปูม้าเนี่ยสดๆเราต้องมาซื้อตรงนี้นะครับ แล้วเวลานั้นปุ๊บเขาจะยก ยกปูอ่ะที่ที่เอาใส่ถุงไว้อ่ะที่ห้อยไว้กับสะพานอ่ะ ขึ้นมาให้ดูนะฮะ แต่ตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะ แต่แบบว่าไม่ค่อยเยอะแล้วเพราะเดี๋ยวนี้เขาย้ายขึ้นมาขายกันแบบว่าตรงบริเวณ อ่าร้านด้านข้างเนี่ย ไปหมดแล้วนะฮะเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะไม่ค่อยมีร้านนะครับเขาจะมีแบบว่าเอาปูห้อยๆไว้ตรงนี้ แล้วพวกอาหารพวกปลาพวกอะไรต่างๆ ห้อยอยู่ไว้ตรงสะพาน นะครับแล้วยังไงท้ายนี้ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามช่องกายอัพทูมีไว้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ให้พี่กายด้วย เวลาพี่กายพาไปเที่ยวที่ไหน หรือพาไปชิมอะไรใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันส่วนคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะครับกับบรรยากาศสวยๆของชุมชนสะพานหินนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับกายอัพทูมี Channel นะครับแล้วก็คอยติดตามนะว่าพี่กายจะพาไปเที่ยวที่ไหนอีกจ้าไปแล้วครับสวัสดีครับ